สวัสดีซี่สุผู้สุขคนครับผม กะสิโทรเอา แนวทางลาวพัฒนาของพ่อเซียนผาสุข วันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะ ที่จริงแล้วพ่อเพิ่นก็โทรมาเลยบอกว่างสายไปก่อนก็เลยสิโทรกลับเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่มันออกนี่พี่น้องนี่ เลขบนนี่มันออก 37 เลขล่างนี่ออก 10เด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ อันนี้ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนเด้อพี่น้องเด้อ ของเซียนผาสุขเขาตัวเลขวิ่งพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อน เลขเข่าก็มีให้เบิ่งเลขบ่เข่าก็มีให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง แล้วก็บ่มีเขียน เอาใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเขียนเอาใหม่คือว่า เลขออกแล้วแล้วมาเขียนเอาใหม่ เข้าเต็มเต็มบัดว่าเด้บ่แม่นพี่น้อง เข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะพี่น้องเห็นบ่ เลขวิ่งมันเข้าหนึ่งแล้วก็เป็นตัวร่องพร้อมแล้วก็บอกว่าเป็นตัวร่องพร้อม เห็นบ่ เลขออก10ของเพิ่นก็มีแต่20เนาะพี่น้องบ่มี10เนาะ10บ่จับ มาตามกันต่อพี่น้อง เข้าแตะเลขวิ่ง เลขเข้าก็มีให้เบิ่งเลขบ่เข้าก็มีให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าเลขบ่เข้าก็ว่าเลขเข้า เอ้า บ่แม่นพี่น้องมื้อวันศุกร์ บ่มีหน้าบ้านหลังบ้านดอกพี่น้อง วันที่18แล้วก็บ่มีบอกให้ไป บอกเข้าไปในเบิ่งในบ้านในเฮียน หลุดก็คือหลุดเข้าก็คือเข้า แล้วก็ บ่ได้ตัวว่า ให้ไปเบิ่ง อยู่ในบ้านบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้มาเบิ่งรถพี่น้องนี่ เบิ่งช่อง YouTube อย่างเดียวไม่มีเพจเด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อน ที่ FC เห็นอยู่ในเพจนั้นเพจปลอม เพชรพารวยไม่มีเพจ เดี๋ยวคิดโทรเอาเด้อพี่น้องเด้อ โทรมามื้อหนึ่งหั่น
เอา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ฮัลโหลครับ
ครับได้ยินอยู่ครับ
เอาผมคือบ่ได้ยินคุณพ่อเดี๋ยวเด้อ โทรศัพท์ผมเป็นอีหยัง เดี๋ยวเด้อคุณพ่อเด้อ เป็นแปลกๆแล้วโทรศัพท์ผมมันเป็นอีหยังล่ะนี่ เดี๋ยวเด้อคุณพ่อ ผมงงแล้วล่ะ ได้ยินผมบ่นี่
ได้ยินอยู่ครับ
อ้าว เป็นจังไดคือเป็นจังซั่น ฮัลโหล
ครับครับได้ยินอยู่ครับ
เอาผมได้ยินชัดแล้วบัดนี้มันเป็นน้ำของผมนี่ล่ะมันสิห่างแล้วมันตกใส่แตกไว้หนาวว่ามันแตกเป็นกากบาททาเครื่องบางใหญ่หมดเลยคุณพ่อ
ครับ
ไปไกลน้ำก็บ่ได้ฝนตกแน่ก็อยากมีเหงื่อทั้งในแล้ว มันหลุดมือดุ อันผมว่าจะเอาตั้งแดนนี่คุณพ่อตะดอกกันวางมือบ้านนี่ก็ผัดหลุดเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
จับคู่ให้มันก็ขึ้นแต้มลงแต้มมาละผมก็อธิบายอยู่ดอกเพราะว่าผมจับ11ไว้ให้ก็เป็น10เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ถึงจะเรียกวิ่งก็ยามันออกมามันผ่านมาแล้วมันได้จังได๋บ่เป็นละแก้ไขบ่ได้เอาไม้นี่ล่ะคุณพ่อ
อันนี้
อันไม้นี่ก็สิจำนวนเท่าๆเก่าเด้อคุณพ่อเด้อ
แยกบนแยกล่างมาครับนี่
บ่มันเป็นบนล่างน้ำกันคือเก่าน่ะคุณพ่อบ่ได้แยกอันนี้ บนล่างคือเก่ายังใช้สูตรเดิมอยู่ของวันศุกร์เนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
ของวันศุกร์ เลขผมนี่สิจังไดเนาะเลขผมนี่เนาะ ผมก็ลดลังเลเลยคุณพ่อผมจับให้อะไรมันมีแต่ขึ้นแต้มลงแต้มน้อยเอาตัวแทนมาจังซั่น ลดจักสิว่าจังไดเนาะคือ31หมู่นี่ แน่มันก็บ่หนีไกลปานใด เอาเที่ยวนี้ก็เอาเป็น วิ่ง2ตัวเด้อคุณพ่อเด้อวิ่งบนล่างอยู่ด้วยกันมี7กับ8คุณพ่อ
ครับ
7กับ8น้ำหนักนี่ไปทั้ง8แล้วคุณพ่อวงกลม8นี่ล่ะ
ครับ
แล้ววันนี้จับคู่7 8จับมันใส่กันเลยเรียกวิ่งนี่มันเป็นอะไรแท้79ตัวที่2คุณพ่อ ตัวที่2 79 แล้ววันนี้ตัวที่3
7 78 79
ครับ78 79แล้วก็82คุณพ่อ82แล้วก็89 82 89คุณพ่อของผมโต79กับ89นี่ผมเนี่ยคุณพ่อ79กับ89แล้วก็นี่ก็เอาตัวกัน2ชุดเด้อคุณพ่อเด้อมี26กับ15 26กับ15คุณพ่อวงกลมโตนี่ล่ะ โต26นี่ล่ะคุณพ่อ ตัว26ลังเทือ มี ผมจะเอาสามตัวคุณพ่อเด้อ
อันไหนครับ
สามตัว
ครับ
เลขสามตัวมี715คุณพ่อ715ตัวที่สอง815ตัวที่สาม
เจ็ด กับ715นะครับเนาะ
ครับ715กับ815
715
ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายผมเอาเป็นเลขหาบคือ
81
575
815ตัวสุดท้ายตัวไหนครับ
575คุณพ่อวงผมตัวนี้นะตัวอัน815นี่ล่ะให้ผมนะตัวหนึ่งวงผมตัวเดียวนี่ล่ะ ตัว715กับมัน575เป็นตัวรองซะ จะได้เมื่อกี้นี่ผมก็อธิบายไปอยู่ดอกระวังย่านขึ้นแต้มลงแต้มมันนึงผมก็ว่าอยู่ดอกว่าแต่ว่าอีพี่เพิ่นฟังบ่ครบแล้วแม่นฟังครบเพิ่นก็ คันบ่คือพ่อเพิ่นก็บ่ขึ้นเด้เนาะคุณพ่อเนาะคือคันโชคบ่ทันมาฮอดเนาะ
ครับ
เมื่อก็ได้แต่ฟังผ่านๆไปนะคือผมนี่ผมก็มั่นใจผัดฟันใจสองที่หลายกว่าบัดนี้เลขผัดออกมาผัดจับสามตัวไปก็มีอยู่แล้ว325อยู่ แต่ว่ามันผัด เนี่ยเลขผัดออกไปจังสั้น หลุดลงไปแต้ม ก็เที่ยวนี้ก็ระมัดระวังตัวนี้แหละคุณพ่อตัวย่านขึ้นแต้มลงแต้มกับย่านตัวอันเงาของมันนั่นน่ะเพราะว่ามันมีเงาของมันอยู่น้ำเลขวิ่งน่ะมี2กับ3เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
เมื่อหลังที่ว่าตัว7กับ8นี่หายไปตัวเงามันสิมาแทน2กับ3มามันสิแล่นได้กันน่ะนะสิเป็น2 3หรือหยังไปจังซี่ล่ะ แต่ว่าน่ะมันก็เลิกไปล่ะผมจับตัว หลักๆออกมาไว้จังซี่ล่ะก็จักสิเป็นจังไดทั้งหมดทั้งมวลมีเท่านี้เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับผม
ครับขอให้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนโชคดีสวัสดีครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อ พ่อเซียนผาสุขเพิ่นก็บรรยายไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บนล่างก็คือ7กับ8เน้นที่8 78 79 82 89เน้นที่79 8 89กัน2615เลข3ตัวนี่ก็715 815 575ได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามากกระจัดตะขัดกระพัน นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม